สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมีผลิตภัณฑ์เพื่อลดผมขาดหลุดร่วง และกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมที่ได้รับรางวัลระดับโลก อย่างแบรนด์ YODSANG มาบอกค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะเขามีนวัตกรรมสารสกัดจากข้าวสังหยด ที่อุดมไปด้วยฟลาโวนอยด์ออกฤทธิ์ช่วยต้านอนุมูลอิสระสูง กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผม ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมทำให้ผมที่เกิดใหม่แข็งแรง และก็ช่วยบำรุงเส้นผมด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ตัวนี้นะของแบรนด์ YODSANG นะคะ เขาได้เอาผลงานวิจัยนะคะจากสวกนะคะ มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงมากทุกวันเลย หรือว่าปัญหาเส้นผมเล็กลงไม่แข็งแรง หรือว่าปัญหาผมงอกใหม่ที่มีเส้นเล็ก แล้วก็บางก็สีจางลงกว่าเดิมนะคะ 3 ผลิตภัณฑ์นี้ช่วยได้ หรือว่าใครมีปัญหารูขุมขนของเส้นผมบนหนังศีรษะเล็กลง ปัญหาผมบางอย่างเห็นได้ชัด หรือว่าปัญหาหนังศีรษะไม่สะอาดมีรังแค ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ตัวของ YODSANG นี่ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้แน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขามีการทดสอบด้วยนะคะ ให้ผู้ทดสอบใช้ต่อเนื่อง 2 เดือนนะคะ ปรากฏว่า 90.6% พึงพอใจในประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสระผมด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ YODSANG ทั้งตัวแชมพูแล้วก็ตัว conditioner เขาบอกว่า 2 ตัวนี้ช่วยถ้าใครมีปัญหาผมอ่อนแอขาดหลุดร่วงต้อง 2 ตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวทาตัวนี้เสร็จเดี๋ยวมันจะมีตัวบำรุงอีกตัวหนึ่งแต่ก่อนที่เราจะเริ่มสระเริ่มลง conditioner อันนี้คือผมของหญิงก่อนสระนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆแป๊บนึงนะวางของก่อน อันนี้คือผมที่แบบ มันก็จะแห้งกรอบนะคะให้ดูข้างหลัง อันนี้คือสภาพผมจริงนะคะ แห้งกรอบที่สำคัญพอมันแบบใกล้ๆจะสระอะไรเงี้ยมันแบบพอถึงวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีแบบหนังหัวขาวๆลอกออกมาอะไรเงี้ยคือสภาพผมแล้วก็หนังศีรษะอ่อนแอมากในสิ่งที่หญิงเป็น แล้วก็อยากรู้ใช่ไหมว่าร่วงขนาดไหนคือก่อนหน้านี้ตอนเอาหนังยางออกก็ร่วงติดหนังยางแล้ว คราวนี้เราจะลองสางว่ามันร่วงขนาดไหน อ่ะ อันนี้เห็นไหม อ่ะทิ้งมันไปสางใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้หวีมาแล้วรอบนึงนะแล้วมันก็ร่วงอ่ะ คือมันต้องใช้หวีซี่ห่างๆเพราะว่ามันร่วงจนน่าตกใจ เนี่ยมันก็ร่วง อีกก็เจออีกนะคะเราก็เลยจะต้องแก้ปัญหาเนาะเดี๋ยวเราจะมาสระผมก่อนละกันก่อนสระเราต้องลงน้ำก่อนขอมาลงน้ำก่อนนะคะ นี่คือล้างผมให้ผมเปียกแล้วนะคะก่อนจะลงแชมพู ก็แอบจับนิดนึงนะคะ นี่คือยังไม่ทำอะไรนะคะนี่ด้านหน้า นี่ด้านหลังนะคะคือชีวิตแบบ ผมร่วงจริง อ่อนแอจริงนะคะเราก็เลยจะต้องหาแชมพูที่แบบทำให้ผมเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็หลุดร่วงน้อยลงด้วย YODSANG นั่นเองนะคะ นี่นะคะอันนี้เห็นไหมอะ เห็นไหมเห็นไหม ทิ้งก่อนนะคะ เราก็ต้องมาหาแชมพูนะคะ ตัวนี้เขาแบบสารสกัดจากข้าวสังหยดนะคะ ได้รับรางวัล ระดับนานาชาติถึง4รางวัลนะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น มะพร้าวปาล์มนะคะ โอ้ยสารสกัดหลายตัวเลย น้ำมันมะพร้าว น้ำมัน อาร์แกนออร์แกนิกด้วยนะคะ นี่เอาละมาดูหน่อยนะ ว่าเนื้อแชมพูเขาจะเป็นยังไงสีอะไรนะคะ นี่ใสๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ หน้าตาจะเป็น ประมาณนี้นะ จะสระแล้วนะ กลิ่นแบบว่าหอมอ่อนๆแบบ อ่อนมากอะแบบกลิ่นแบบธรรมชาติเลยนะคะ
ปกตินะคะหญิงต้องสระด้วยแชมพู2รอบนะคะรอบแรกก็อย่างที่เห็นอาจจะไม่มีฟองนะคะเพราะว่าหญิงเป็นคนที่ผมแห้งกรอบมากหญิงจะใส่น้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะก็จะเห็นว่าการสระรอบแรกของหญิงจะไม่มีฟองแล้วก็ผมร่วงเยอะอย่างที่โชว์เมื่อกี้นะคะ
ค่ะล้างน้ำแรกแล้วนะคะ ในส่วนของแชมพูก็จะแชมพูครั้งที่2ของหญิงนะคะ นี่ เราก็จะมาลงแชมพูกันนะ สีสันสวยงามกลิ่นหอมอ่อนๆเช่นเคยนะคะ ประมาณนี้นะ ดูฟองดีกว่านะคะ ว่าเยอะหรือเปล่านะคะ เขาก็มีฟองนะ โอเคเลยนะ แต่ว่าไม่กี่ปั๊มนะ ฟองขึ้นเยอะอยู่นะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะฟอง ก็รู้สึกสดชื่นผ่อนคลายนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีผมติดมือออกมา ประมาณ2เส้นนะคะ ก็ได้อยู่นะ ก็โอเคนะ ก็ถือว่าไม่เยอะ อันนี้เป็นปกติ เอาละ เราจะล้างน้ำนะคะ ในส่วนของแชมพู แล้วเดี๋ยวเราจะมาลง conditioner กัน ต่อมานะคะ เราจะมาลงครีมนวดนะคะ ของ YODSANG เนี่ยแหละ สารสกัดจากข้าวสังหยดนะคะ ตัวนี้เขาผสมสารสกัดบำรุงจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำมันโจโจบา วิตามิน B5 กรดอะมิโนนะคะ บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะไม่ให้ขาดหลุดร่วง แล้วก็ให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ เขาได้รับรางวัลนานาชาติถึง3รางวัลเลยนะตัวนี้ มาเราต้องหมุนก่อนนะ ให้มาตรง open เด้อ เราจะมาดูเนื้อของครีมนวดตัวนี้กัน เป็นสีขาวนะคะ นี่ตัวนี้ จะเป็นสีขาวแบบนี้เนาะในส่วนของครีมนวด อันนี้จะเป็นสภาพเส้นผมนะคะ ที่มีครีมนวดของ YODSANG ชโลมอยู่นะคะ ก็จะดูแบบว่าสีดำๆดูแบบลื่นๆนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีแบบ สารสกัดจากธรรมชาติเคลือบอยู่นะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบธรรมชาติเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพอล้างแล้ว แล้วเราก็จะมาบำรุงอีกตัวหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากที่หญิงได้ใช้แชมพู YODSANG แล้วก็ครีมนวดของ YODSANG เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนใช้ครีมนวดก็หมักทิ้งไว้แป๊บเดียว 1-2 นาทีแปรงฟันเสร็จหญิงก็ล้างผมนะคะ ก็ผมที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ลองสางผมดูเนาะ ว่าร่วงไหมร่วงหรือเปล่าร่วงอีกไหมนะคะ ไม่ร่วงไม่มีนะคะ แต่ว่าการบำรุงของ YODSANG นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้นะคะเขามี hair tonic ผสมสารสกัดจากข้าวสังหยดสำหรับผมอ่อนแอและผมขาดหลุดร่วงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะเขาเป็น YODSANG Hair Revitalizing Tonic นะคะ ตัวนี้เขาบอกป้องกันผมร่วงกระตุ้นการงอกผมใหม่ด้วยนะ เป็นนวัตกรรมจากข้าวสังหยดนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าหลังสระผมทุกครั้งเช็ดผมให้หมาดๆนี่ประมาณนี้ก็หมาดๆแล้วก็ฉีด hair tonic ตัวนี้บนหนังศีรษะที่ต้องการที่แบบว่าตรงไหนผมหลุดร่วงเยอะ ตรงไหนอยากให้ผมขึ้นนี่หญิงมีหลายจุดเลยนะคะ ก็ฉีดไปเลย เอาล่ะนี่เปิดตอนแรกฝาเป็นอย่างนี้ก่อนนะเมื่อกี้แอบดึงแล้วก็เป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็จะเป็นนี่ที่ฉีดนะคะ หญิงก็จะพยายามฉีดตรงหนังศีรษะเลยนะคะ แล้วก็นวดๆเนาะ ผมจะได้ขึ้นใหม่เยอะๆนะคะ หญิงจะเน้นหน้าๆหน่อยละกัน เพราะหญิงอยาก ให้หัวไม่ล้านเกินไปนะคะ และหญิงก็รู้สึกว่าโซนที่หญิงผมร่วงเยอะก็คือโซนข้างหน้า โซนข้างหลังหญิงไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะคะ ครั้งนี้นะคะ หญิงได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ YODSANG นะคะ หญิงก็ จะมาบอกผลลัพธ์อีก2วัน ว่าผมของหญิงเนี่ยพอสางแล้วอะร่วงเยอะไหม แล้วก็ คือหวังว่าการร่วงเนี่ยมันจะต้องน้อยลงตั้งแต่เราใช้ผลิตภัณฑ์ครั้งแรกเนาะแน่นอนแล้วในอนาคตมันจะได้แบบบำรุงผมงอกใหม่เนาะเดี๋ยวเรารออีก2วันมาดูกันแล้วเรามาสางผมกัน อันนี้เดี๋ยวหญิงขอโชว์สภาพผมหลังจากที่หญิงใช้ผลิตภัณฑ์นี้ทั้ง3ตัวนะคะ ของ YODSANG นะคะ นี่ก็คือใช้แล้วและนี่คือสภาพผมที่แห้งสนิทมาดูสภาพผมที่แห้งสนิท มันก็ ไม่ได้ไดอะเนาะเป็นแบบว่าแห้งแบบแห้งปล่อยแห้งแบบธรรมชาติเลย หญิงเป็นคนผมหยิกหยักโศกนะคะ แล้วปกติก็จะแห้งกรอบมากนะคะ ในส่วนนี้หญิงรู้สึกว่ามันดูนุ่มแล้วก็เงางามขึ้นสิ่งที่หญิงรู้สึก แล้วก็แน่นอนแห้งสนิทเราก็ต้องสางอีก มันร่วงอยู่หรือเปล่า เราต้อง มาดูกันนะคะ ว่ามันแบบร่วงไหมอะไร อันนี้เป็นประเด็นหลักของเราเลยนะคะ เพราะเราต้องการให้ผมของเราแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ ไม่ร่วงนะคะ ไม่ร่วง โอเค แล้วก็ หอมอ่อนๆหอมอ่อนๆนะคะ อีก2วันเรามาดูกัน ว่าสภาพผมจะเป็นยังไง สางแล้วร่วงเยอะหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาถึงเวลาเนาะ เมื่อ 2 วันที่แล้วหญิงได้ใช้ผลิตภัณฑ์ครบเซตนี่ของ YODSANG นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชมพูครีมนวดหรือว่าโทนิกตัวนี้นะคะ ซึ่งเซตเนี้ยเขาบำรุงในเรื่องของผมอ่อนแอผมหลุดร่วงนะคะ แล้วก็หญิงได้บอกไว้เนาะว่าถ้าครบกำหนดหญิงจะต้องสระผมทุก 2 วันใช่ไหม จะมาดูซิว่าทุกครั้งเมื่อถึงกำหนดที่หญิงจะต้องสระผมอะคือผมหญิงอะจะคันหนังศีรษะจะคันแล้วก็ผมมันจะร่วงเยอะทุกวันอยู่แล้ว โดยเฉพาะแบบยิ่งพอวันหลังๆอะมันจะร่วงเยอะ วันนี้จะมาโชว์ชัดๆว่ามันร่วงหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นคือหญิงจำได้ว่าตอนนั้นอะหญิงฉีดเจ้าตัวเนี้ยโทนิกเนี่ยที่บริเวณด้านหน้าเยอะๆ เพราะว่าหญิงเป็นคนที่แบบหน้าผากเยอะอยู่แล้วใช่ปะหญิงอยากให้มันมีผมขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแต่เดิมอะเอาจริงหญิงก็ว่าหญิงมีรูปผมอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าด้วยคิดไปเองหรืออะไรก็ไม่รู้อะนะ หญิงรู้สึกว่ามันดูรูปผมดกดำดีนะคะ ก็โอเค happy นะ เอาล่ะ คราวนี้ก่อนจะสระผมใช่ไหมก่อนจะเปลี่ยนชุด เดี๋ยวจะมาสยายผมให้ดูว่ารวบผมตึงทั้งวันแบบเนี้ยจะมีเส้นผมติดหนังยางไหมแล้วก็แบบสางๆดูว่าจะมีแบบผมหลุดร่วงหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะหญิงเป็นคนผมฟูนะคะ ไม่มีไดร์ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่หญิงก็รู้สึกว่าผมหญิงเงางามขึ้นนะ เอาจริง เอาลืมโชว์หนังยาง คือที่หนังยาง ไม่มีผมติดนะคะ เอาจริงมัดทั้งวันแล้วก็เราก็จะมาสางผมให้ดูนะคะ ว่าแบบ มันร่วงไหมอะไรยังไงนะคะ เราต้องดูกันก่อน เดี๋ยวต้องฉีดเติมตรงนี้เยอะๆนะคะ ผมไม่ร่วงนะคะสำหรับหญิงหญิงรู้สึกว่าแบบ โอเคมากเลยอะครบกำหนด2วันที่ต้องสระผม ซึ่งมันจะต้องแบบคันๆแล้วก็ผมร่วงตอนนี้คือผมไม่ร่วงและที่สำคัญคือหนังศีรษะหญิงไม่คันแล้วก็หญิงก็ไม่มีแบบเรียกว่าอะไรอะแบบหนังขาวๆที่มันจะต้องหลุดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีแล้ว คือโอเคเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้ YODSANG โอเคเลยค่ะ